สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ เดี๋ยวไปเก็บเก็บแมลงกันนะครับ ตอนนี้เก็บแล้วนิดนึง นี่ครับ นี่ ซิมอนออกแล้วเนี่ย ไปเก็บครับพาไปเก็บ มีไหมครับแถวนี้ มีมีมี นี่ครับเป็นตัวอย่างนี้ครับนี่ อึ๊บ ไปแล้ว นี่ ไปแล้วครับนี่ นี่เห็นอีกแล้วตัวนี้ครับ นี่นี่ตัวนี้ครับ เก็บแมลงกันเอาไปแล้ว ได้หลายตัวแล้วครับเนี่ย นี่เห็นอีกแล้วครับตัวนี้ นี่ มันมีเงี้ยงอยู่ใน อกนะครับ นี่ครับ ออกไปแล้ว เห็นอีกแล้วครับนู่น เห็นอีกแล้ว อยู่นี่ครับ มันลักลีอยู่นี่ครับเนี่ย สองตัวครับอยู่ใกล้กัน นี่ตัวนี้ นี่ตัวนี้ ตึ๊บได้อีกแล้วครับ ใส่คู่ครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ ค่อยย่องครับ เห็นอีกแล้วครับสอง สองตัวนี่นี่ครับนี่ ดำๆนี่ครับ ก็ จับได้เลยครับง่ายๆเลย ตัวหนึ่ง ไปไหนนะ ตัวหนึ่งมานี่ ไปตรงนี้ ไปแล้วครับไหวเถอะ เห็นสองตัวได้ตัวเดียวครับเนี่ย มันไปทางใดแล้ว ลีอยู่ใสแล้ว เขาปลานี่บ่ ไม่ได้ครับโอ้ พี่พี่พี่ครับพี่หอดพี่แล้วครับพี่นี่นี่ ไปแล้วครับเนี่ย คั่วแซ่บด้วยครับ นี่ตัวนี้ อยู่น้ำลึกครับตัวนี้ตัวใหญ่ น้ำลึก นี่ตัวใหญ่ ต้องจับเร็วๆครับไม่งั้น มันทิ่มมือ หลายๆตัวแล้วพ่อขัวอยู่ดอกมือนี่ เดินหาต่อครับปลาก็มีครับปลามันขึ้นมาจากสระ เห็นอีกแล้วครับ นี่แล้วไม่ต้องพลาดตัวนี้ ได้แล้ว ตัวนี้ตัวเล็กอยู่ เก็บเมื่อคืนได้เยอะนะครับ เก็บเมื่อคืนนี้ ลูกกบก็มีครับตัวใหญ่แล้ว กบอบอบ แล้วนี่ ต้องเดินหาแบบนี้ครับเห็นอีกแล้วครับเห็นอีกแล้วครับ อะไร ตัวนี้ตัวนี้ซ่อนตัวอยู่นี่ครับ นี่ตัวนี้ จับเร็วๆครับจับช้าไม่ได้นะ จับช้าไม่ได้มัน ไป มันมีเงี้ยงอยู่ครับ หอยจุ๊บก็มีครับ หอยจุ๊บจุ๊บ มาเมื่อคืนในน้ำเยอะนี่ครับ วันนี้น้ำแห้ง อยู่ในสระนะเยอะนะครับอยู่ในสระแต่เอามันไม่ได้ครับไม่มีหวิงช้อนนี่เห็นนี่แล้วครับตัวนี้ นี่ครับนี่ ดื้อดื้อดื้ออยู่นี่ จะคั่วเกลือเลยครับวันนี้ แถวนี้จะไม่มีนะ ไม่มีนะแถวนี้ นู่นเห็นแล้วครับอยู่ไกลๆนู่น นี่ตัวนี้ นี่ครับเป็นอย่างนี้ครับจับเลยครับ ได้แล้ว หลายตัวแล้วครับบินบินได้นะครับ มีปีก นี่นี่ตัวนี้เห็นอีกแล้วครับ ตายอีกแล้วนี่นี่ ไม่เห็นแมงดานะเห็นแต่แมงนี่ครับ แมงเต่า แถวนี้ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับอยู่ในสระนะเยอะมากครับ มันจับที่หญ้านะครับ แถวนี้ไม่มี น้ำลึกๆนี่ไม่มี นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว โอ้ยนี่นี่นี่ครับนี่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 ตายไปแล้วครับ มุนไปแล้วมุนไปแล้วมุนไปใส่ เข้าไปใส่ครับนี่ อยู่ในหญ้าครับนี่ โอ้ยหลุดมือ จับแรงไม่ได้ครับมันทิ่มมือ หลายตัวแล้ว กลางวันจะไม่เห็นมันนะครับ ออกกลางคืน ออกหากินกลางคืน เล่นน้ำ นี่เห็นอีกแล้วครับ นี่ได้อีกแล้วนี่ตัวนี้ตัวนี้ อ๊บ นี่ครับโอ๊ยไปแล้วหลุดมือ หลุดมือครับ นี่ครับ หน่อยนะ หุ่นตัวนั้นคือหุ่น ลายตัว เฮ็ดจังใดมันสิได้มันหนามทั้งหมด นี่จะหนามครับนี่ นี่ตัวเดียวครับเห็นสองตัว ได้ก็บ่เอาครับหนาม หนามทั้งนั้น หนามมายราบ ไม่เห็นแล้วครับ เยอะอยู่แถวนี้แต่หนาม มีแต่หนามกับหนาม อืมอืม ได้แล้วได้เลี้ยวได้เลี้ยวได้เลี้ยว ยุงก็มีครับยุงก็เยอะ ยุงก็กัด เดินดูก่อนท่านี้ <coughs> จะมีไหมน้ำขุ่นครับ ข้างบนน้ำขุ่น ไม่เห็น ถ้าน้ำไม่ขุ่นก็จะเห็นมันอยู่ นี่เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ น้ำขุ่นน้ำขุ่น ได้แล้ว น้ำขุ่นครับไม่ทัน เกือบไม่ทัน นู่นตัวนู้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 น เร็วมากครับนี่ได้แล้ว ตัวเล็กครับ ตัวเล็ก นี่ครับผลงานจับแป๊บเดียวนะครับนี่ ก็พอแล้วครับ นี่ครับ เขียดร้องระงมเลยครับ นู่น อันนี้จะหวานก้า อีกวันสองวันจะหวานก้าครับ ได้เยอะอยู่ครับนี่ นี่ครับ จับแป๊บเดียวนี่ครับถ้ามีหวิงช้อนนี่ยิ่งได้เยอะครับ แมงตับเต่าใช่ไหมครับนี่ นี่ครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์อันนี้เฝ้า อยู่ รอหยอดน้ำกรดครับ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มอยู่ครับตอนนี้ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเดี๋ยวจะไปคั่ว แมลงนี้ก่อน <laughs> ไปเลยเด้อครับ